อุ๊ย นั่นมันเขียวใหญ่
โถเขามีแต่เขาใหญ่
เอาเหรอ เอานี่เขาใหญ่เหรอ
ฮัลโหล
ไม่ใช่เขียวใหญ่เหรอ
สักลูกไหมครับ
เอานี่ไง
This is Sparta
อุ้ยมันตกลงไม้ด้วย พูดเลยว่าเจ็บจี๊ดถึงกระดองใจ สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเกม ARK Survival Evolved กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณจิมมี่นะคะ พี่เล็กนะคะ แล้วก็พี่ใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้โห
ครับผม
แต่ละคนนี่ชุดแบบว่าขบวนการอะไรคะเนี่ย
ขบวนการอะไรเลเก้เรนเจอร์
<laughs> ดู
เลเก้เรนเจอร์นะฮะ
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ โอเค
มา
วันนี้นะคะ เราก็จะไปทำการจับเนสซี่กันนั่นเองนะคะ โอเคปะโอเค เราเดินทางไปเลย เราไปหาถ้ำเนสซี่กันวู้ฮู
เย้
้
ทำให้มันตื่นเต้น
เอ้ย ตรงนั้นมีสไปโนทีเล็กมันจะไปกัดปะ
กัดแน่นอนครับ
จริงเปล่าวะ
ตั้งตั้งไอ้นี่ไว้ปะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ใครตั้งไว้บ้าง
เอสทีม
ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้ง
ไม่ตั้งก็ไม่กัด
เฮ้ย มันสู้ไหวเปล่า
แย่นอกนอกจากนอกจากมันจะมากัด
มันจะกัดพี่อ่ะ
นี่ไง มันมากัดปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะกิน
นั่นไง
กินกินโอ้โหภาพสวยงามโอ้โหเลือดกระจายครับ
ก็กินไปเลยลูกกินมันไป กิน
แหมแล้วเขาดูแบบสนุกสนาน
แล้วมันจะกินเนื้อไหมไม่กิน เสียเนื้อเนี่ย
เราเรา disable ไหมปะให้ดี
ป้าป้างั้นงั้นเดี๋ยวหนูไป เออจอดน้องก่อนก็ได้อะพี่ไปตีเนื้อ
ดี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 น่าจะได้นอก
เอาเจ๊ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขอขี่โดจินะฮะ
ฮะอ้าวเฮ้ย
ผมจะขอขี่โดจิ
ขี่คิโมจิมาดิ
คิมูจิอะไรครับ
เฮ้ยมี มูจิด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอตัวนี้ตัวนี้คือตัวจิตใต้สำนึกของเจนะครับ
เอ้ยไม่ใช่คิโมจิ ปิกาจูอ่ะ
ตัวจิตใต้สำนึกของเจเองฮะไม่ต้องสงสัย
<laughs> ปิกาจู
<laughs>
พูดผิดเพราะว่าฉันเอาของใส่ไว้ในปิ
อะไรคิมูจิ
อะไร
กาจูแล้วอ่ะ
ตอนนี้ผมกำลังเทรดของให้อยู่ครับ
อ๋อโอเค แล้วแต่จะเปลี่ยนแต่ว่า
อาจจะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องนะฮะเมื่อกี้นี่
เอาของไปด้วย คิโมจิ
เฮ้ยอันนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ
<laughs>
เราจะไปกันต่อ มาอยู่ไหน อย่าไปยืนอยู่ข้างล่างเล็กทำไมมันเกี่ยวยาก ออกมา มันติดเล็กเนี่ย
แล้วตอนนี้เด็กๆที่บ้านแบบสนุกสนานเฮฮามากวิ่งเข้าบ้านเลย
เออ งับ <laughs> ทำไมกระเด็น พี่เดินมาหน่อย เดินมาหน่อย หนูกลับหลังยาก
อยู่ๆเฉยๆเดี๋ยวไปข้างใต้หนีบเลย นั่นแหละ
โอเค ปะเส้นทางอีกยาวไกลนะคะ นกตัวนี้ก็บินช้านิดนึง เพราะเขาต้องรับน้ำหนักกับพี่เล็กที่น้ำหนักเยอะมาก
เฮ้ย
นี
เฮ้ย
เบา
่ ไม่ได้พูดถึงคนข้างบนนะเว้ย
ไม่มี
เออ
กำลังจะบอกเลยว่าใครกันแน่
ไม่ต้อง หนูเบาพี่ เชื่อเลย เดินตรงนี้ทีเล็กไปได้ปะเนี่ย
โอ้ตัวโดจินี่แบบ
มีใครเอา
ได้ได้
เอาอ่านไอตัว
หนูเอาอานโลมามาค่ะ
ปลาโลมามาครับ
สามอันอยู่ในตัวนกค่ะ
เยี่ยมเลย
เย่เย่
เยี่ยมเลย
เย่เย่
ใช้อันเดียวแหละ
อืม
ไม่รู้จะให้กี่อันก็เอามาหมดสามอัน
โอ้โหโหลด texture ครับ
ขี่มันทะลุเลยค่ะ ทะลุหมดอะ
แต่ตอนนี้ผมแบบอ๋อ
ดูเล็กดีเล็กดีมึงพุ่งช้าตลอด
มันยังตามมาอยู่ใช่ไหม
ใช่อื้อไว้หนึ่งก้อนด้วย
อยากให้มันลงแบบว่าพระเอกปะ
เออให้มันให้มันโดดลงเลยให้มันจะตายวะสูงด้วย
วุ๊ตุ๊ ไม่ตายหนูเคยลองแล้วเดี๋ยวหนูจะหันไปมองภาพมันก่อนวู้ฮู้
นี่มันสไลเดอร์มันสไลเดอร์ <laughs> แอก
<laughs> ไม่ตายหรอกตายนี่แบบว่างานเข้าเลยเนี่ย
จับใหม่จับใหม่
จับใหม่บ้าเลยพี่
เนี่ย
ก็ไปนอนอยู่
นานกว่าจะจับได้อีกโอเค
ใกล้บ้านเลยก็สวย
ถึงที่หมายแล้วตรงนี้เรามีพล พลสัตว์น้ำ ชอบจังเลยตัวเนี้ยจิกนะ
ตัวไหนเหรอ
แบ็คเพร์ลเนี่ย
ไหนเยอะเฮ้ย
แบ็คเพร์ลอะแบ็คเพร์ลอะ
เฮ้ยแล้วไลเดนน่ะ
ไรเดนของผมเองครับ
ไลเดน เรดขวัญ
กับเลส กับเลสขวัญ
ผมละเหนื่อยเหนื่อยกับการต้องปีนประตูถ้ำ
<laughs>
มันขึ้นไม่ได้สักทีอ่ะเสียใจ
ขึ้นขึ้นได้นะแต่ต้องอยู่ทางด้านริม
ใช่
มาแล้วถึงยังรออยู่
เนี่ยจิม
นะคะ
นี่ถ้าเราขึ้นจากตรงนี้น่าจะได้อยู่
สวยงามมากเลยอ่ะ
<laughs> อ้าว เราเป็นรายต่อไป เราค้างครับ
อ้าวพี่บินขึ้น <laughs> พี่แม่งบินขึ้นฟ้าไปเลย
ชิบหายแล้วครับ
<laughs>
ขวัญมานี้มานี่เดี๋ยวจะสอนวิธีการลงที่ถูกต้องให้ครับ
โอเค
อ่า นี่นะอยู่ตรงฝั่งแล้ว
พี่ว่ายไวจุงเบยอ่ะ
ระหว่างนี้ผมก็ ขุดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
โอเคค่ะ
ปุ๊บใช่ไหมเราก็หันหน้าออกฝั่งนะแล้วก็
มาหน้าฝั่ง
เห็นไหมข้างใต้นี่มันจะมีร่องรูปตัววีใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็ดำลงไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆตามพื้นไปเรื่อยๆนะ
โอเค อ่ะ อุ้ย การเข้าถ้ำครั้งแรกของ KNcrazy
เออ ครับแล้วก็เห็นไหมนี่
อ่ะ
นี่ไงด้าน
ฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้
จะมี
เฮ้ยพี่ใหญ่เก็บศพให้หน่อยเด้
นี่เองเหรอ หนูเอาเข้าไปเลยได้ใช่ไหม
ไหนเหรอ
อ่าแน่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 เขาทำมาแล้วนะ เป็นยังไงบ้างเหรอทางนั้นน่ะ ทางนี้หนาวมากเลยขึ้นแป๊บ
อ๋อทาง แสดงว่าทางนั้นอยู่ใกล้ๆลำปางนะเนี่ย
ช่วยด้วยมันมาแล้ว
<laughs> ลำปางหนาวมาก โอ้ยเสียงมาแล้ว เสียงระทึกมากมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่แค่เลือดฉลามนะครับเลือดเราก็ใกล้จะตายแล้ว
อุ้ยช่วยด้วยอุ้ย
มาแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วมายิงหน่อยมายิงหน่อย
ต้องลงไปข้างล่างปะเนี่ย
มาแล้วครับ
ลงลงเลย
อ๋อ
จะเห็นหัวมันอยู่
ไหนวะพี่หัวมัน
ใช่
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหดุดุดุ
ไหน
นี่แน่จิ้มเลยครับ
ประสบการณ์การจับเนสซี่
นี่ครับหน้าถ้ำ
ปุง
เราเริ่มทำการ
เลยครับ
ปัง
ยิงแล้วนะครับยิงหัวมันนะครับ
รีบแล้วครับ
เอาเลยครับ <laughs>
ไอหัวกรวด
มันไม่โดนหัวนะคะ
หัวกรวด นี่แน่ยิงพุงมันเลย
เอาเขายิงกันยังไงอะ
ว้า
อยู่ในน้ำยิงสิครับ
อยู่ในน้ำยิง
หน้าไม้เหรอ
ใจเย็นๆค่ะ
หน้าไม้เลยครับ
ใช่
<laughs> ผมใช้ธนู
จิมผิดงานแล้วจิมลูก
เอาเหรอแล้วไม่มีหน้าไม้ปะ
<laughs> หน้าไม้อยู่ในนกเมื่อกี้ผมไม่ได้เอามา
ยิงหัวใช่ปะ
ไม่ไม่ต้องยิงหัวก็ได้ยิง
ปุ๊บ
ตัว
ยิงตามตัวมันอ่ะ
โอเคโอเคได้
จะได้ไม่โดน critical
ดูง่ายมากเลย
โหอึดเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าลืมดูด้วยนะคะ ออกซิเจนตัวเองนะคะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวจะจมน้ำตายนะคะ
ไม่เป็นไรครับเราอยู่ได้ยาวนานมากนะครับ
หนูก็อยู่นานเหมือนกัน
ผมอยู่ได้สามสิบปีอะพี่
เย้ เนสซี่ตัวนี้
<laughs>
โอ้เลือดทะลักเลยอะ
คน คนหรือตัวอะไรวะ
ตายหรือยังเนี่ย
สามสิบปีเนี่ย
ยังดิ เฮ้ยเผาๆหน่อยไหมเดี๋ยวมันตาย
ก็คุยเกทับกันไปเกทับกันมา
ดูสิ
โอ๊ะ
มันกระตุก
อ้าว
อ๋อมันหลับไปแล้ว
อ้าว
KNcrazy
มันหลับไป
อ้าว
เฮ้ยใช้ธนูผิดเปล่า
ไม่ หนูก็ใช้ธนูอาบยาพิษอะไรพี่ ยิงเยอะไปเหรอ
เรียบร้อย <laughs>
ไม่
มันหลับแล้วมันหลับ
มันหลับยังไงอะ
หลับแล้วมันหลับไปแล้ว
ยังไม่เห็นว่ามันหลับเลย
มันไม่ มันเหมือนมันไม่หลับเลยนะมันก็
อืมมันมันดิ้นดิ้นดิ้นโอ้
ไม่
คอมไม่ตกนะ
ดิ้นดิ้นอยู่เลยอะ
ที่มันดิ้นเพราะว่าเรายิงไงมันอึกอึกอึก
เอาจริงเหรอ เฮ้ย หนูขอโทษ จิมมาดูนี่ดิจิม
ไม่ดูครับ
จิม ขนาดขี้อ่ะ มันหนาวขนาดดูขี้ดิ
ขี้มันยังเป็นเมือกเมือกเลยเห็นไหม
เอ อ ขี้มันยังเป็นเมือกเมือกเลยอ่ะ
<laughs> ขี้แข็ง
ดูดิ ขี้แข็งอ่ะ
ดูแล้วเขามาคานดูขี้กันดูลองกดเคดูแบบใกล้มากหน้านี่แนบขี้
แบบ กดเคเหรอ
แสดงว่ามันคงจะท้องผูกแน่นอน
<laughs> แล้วแบบ
ขี้ใครวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนขี้ใครเนี่ย
แล้วมันอยู่ทางไหนวะพี่ใหญ่
ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นขี้ผม
นี่ไง ที่เดิมเลยครับ
ฮะ
อิ๋ว
เดิมเลย
ผมว่าถอยดีกว่าครับ
เดิมเหรอ
จริงๆด้วย
ถอยเลย
ขี้บ๊อบมาเล่
กำลังลากมาอยู่
<laughs>
ลากมาแล้ว
ลากไหน
ก็ลากมาแล้วเนสซี่อ่ะมีเป็นสองสามตัวเลย
นี่ไง นี่ก็ลากอยู่ อ้าว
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 จัด
สอง
เอาชิ
ไปครับ
ตัว
บหายแล้ว เป็นการ
มาครับ
เป็นการปะทะ
นี่มันคือคอมโบคู่มาเลยครับ
โอ้โห
เอื้อเข้าถ้ำแล้วครับ
เวรแล้วไง
จะตายแล้วครับ
เอามาเลยค่ะ
เอื้อ
โอ้
ยิงมัน
เดี๋ยวผมยิงให้
ยิงมัน
โอ้ย
สังหารมันไม่ใช่จับมัน
ผมยิงให้
อ่ะพี่
เฮ้ย
เอาไปไหนแล้ววะ
ไปไปแล้ว
มันอยู่ข้างนอก
ไปมาเอามาแล้ว
มันอยู่ข้างนอก
นี่ไงยิง
มันอยู่ข้างนอกยิงสิคะ
เอาค่ะแม่ง ยิงครับ
ยิงสิคะ จิมดูด้วยนะว่ามันสลบยัง แล้วบอกพี่ด้วย พี่ก็ไม่รู้นะโอ้ย
ก็เข้าไปใกล้
สองตัวครับสองตัวเอา
สองตัวจิม จิม
เอาให้หมดเลยครับโลภ
เอาให้หมดค่ะเอาไว้ให้หมด
มาครับมาครับ
โลภ
เอาไว้ให้หมด
ดูนี่มันเทศกาล
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่มันเทศกาลเนสซี่
Nessie Festival ดูดีๆด้วยพี่
อ่า
พี่ไป
เอาพี่อย่าว่ายขวางผมดิเดี๋ยวผมยิงขี้แตกเลย
ส่องดูด้วยว่ามันไอ้นั่นยัง เฮ้ย มันมันสลบยัง สลบยัง
กัดใกล้ละ
ๆยัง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 
หนูดูแล้ว
เดี๋ยวคอม
เดี๋ยวผมยิงฝั่งซ้ายนะพี่ใหญ่อ่า
หนูงงมาก
ได้ พยายามอย่ายิงหัวมันนะ
โอเคโอเค
พี่ยิงสองฝั่งอ่ะ
เฮดช็อตเกินไปเดี๋ยวดับ
พยายามอย่ายิงหัวผมนะพี่
<laughs>
ก็ถ้าไม่บังมากก็คงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย สลบยังอ่ะ ยังเหรอ
ยัง
ยังครับแต่ผมมัน
หลับแล้วตัวหนึ่งหลับแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ย หลับแล้ว หลับแล้วสองตัว
หลับแล้วทั้งสองตัวเลย
หลับคู่ยังรอ
ครับ
เย
อ่า
อ่า มั้นรักกันด้วยนะครับตอนนี้มันมาเป็นคู่
เออ เป็นผัวเมียปะเนี่ย
มาเป็นคู่ครับเขา
เดี๋ยวนะ
เอาตัวที่สาม
เป็นคู่
ตัวนี้
ไหมครับ
เนี่ย
ตัวนี้ตัวเมีย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
<laughs>
พี่เป็นผัวเมียเลย
ดูออกซิเจนตัวเองด้วยนะฮะอย่ามัวแต่
มาเป็นคู่อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ตอนนี้คือเราไม่ทำอะไรครับเราว่ายมาเก็บลูกธนูนะครับ
เย้
อ่า
เฮ้ย มันเก็บได้ด้วยเหรอ
นี้เราต้อง
ได้สิครับ
จริงปะ
จริงสิครับ
หนูไม่รู้เรื่องเลยพี่
แต่ไม่มียาพิษนะฮะ
แรกติ๊ก
ไหน
แต่ยาพิษ
ไม่เชื่ออย่างนี้แหละครับ
เก็บแป๊บ
ไม่ใช่ไม่เชื่อเมื่อก่อนมันเก็บได้เว้ยแต่หลังๆมาไม่เหมือนยิงนั้นเก็บไม่ค่อยได้
ได้ฉีก
อ๋อ
ได้เหมือนเดิมแหละแหม
วู้ได้แล้วเนสซี่
แต่ไรละ
เออพี่พี่เล็กพี่เล็กเอา
สองตัว
ครับผม
ยาเขียวไปด้วยพี่
มาเขาเอาลงไปเอง
ตาใบแก้ร้อนในกระหายน้ำเฮ้ยเอายาวนะมาดิพี่ใหญ่ ยาจับอ่ะ
นะ
ที่ทำไว้อ่ะ
ยาเขียว
เพิ่งใส่ดิก็รอให้มันก่อนไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออยู่นี่ฮะแปด
ยาเขียวนี่รู้สึกไม่พอมั้งสี่ร้อย
Holy fucking
ก็เดี๋ยวไปเอามาใหม่ ไม่เป็นไรหรอก
ได้
<laughs>
ไหนมีใครอัดไว้ หรือเปล่า
น่ารักอะ อัดค่ะ
โอเค
ผมอัดอยู่ครับถั่วดำเนี่ยนะเออ
อัดถั่วดำนี่แบบเจ็บตูดเลยนะจิม
เอ้า จิมจิมแบบบอกท่าแท้คุณผู้ชม
นั่นน่ะ
ว่า
ดูดิผมไม่น่าพูดเลยเอาหอกผมมาแทงผมอีก
จิม
ดูดิ
<laughs>
คนเรา
ก็จิมเผยท่าแท้อะจิมอ่ะ
เอาหอกเรามาแทงเรา
กินไปเลยเนสซี่ ตัวเมีย
ค่อยๆ ป้อนยาเขียวให้มันไปเรื่อยๆเนี่ย
นี่คือการรีดไถนะครับเฮ้ย
โอเคโอเคได้ เดี๋ยวหนูจะเฝ้าไว้เอง
ที่บ้านเรานี่ พี่ใหญ่ที่บ้านเรานี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
เออไม่เคยดูเพศมันเลยอ่ะ
ไม่เคยดูเพศ
มีอยู่ตัวเดียวใช้งานอย่างเดียวเลย
รู้สึกว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่าวะ
อันนี้เขามาเป็นแพ็คคู่
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับที่เห็นในตู้นี้นะครับจะเป็น Kibble Rex Eggs ครับก็คือ อาหารสำเร็จรูปที่ทำจากไข่ทีเร็กนะครับซึ่งไอตัวพีโซสลัดชอบกินมากนะครับผม เดี๋ยวรอมันหิวแล้วเราจะยัดเข้าไป
อ๋อโหดมาก
ครับผมน้องขวัญเห็นยังน้องขวัญเห็นยัง
ไหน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 
ตู้ครับ
มันเป็นยังไงเหรอ
มัน เป็นเหมือน
อ๋อ
มันไม่น่าจะมาอยาก มันจะมาอะไรเขาเรียกอะไร
อ่ามันอาหารหมาครับ
ที่มันเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เหมือนอาหารหมา
อันนี้
นี่
แต่ผมไปดูมากผมยังว่ายขึ้นไม่ได้เลยแต่
นี่เอง
อ่าเขาเขาเคลมว่าขึ้นไวกว่า รอมีทห้าเท่านะครับ
อ๋อ
นะ
โหดมาก
อืม
เอาไงดีน้องขวัญเราเรานี่ไหม ตัวหนึ่งเราโยนเราโยน kibble ไหมอีกตัวหนึ่งเราโยนเนื้อธรรมดาป่ะให้เห็นความแตกต่าง
อ๋อให้เห็นความแตกต่าง เออ ก็ดีนะพี่เออ
พี่ต้องดูที่เลเวลด้วยครับพี่ต้องดูที่เลเวล
เลเวลเท่ากัน
เลเวลเท่ากันค่ะ
เฮ้ยเยสงั้นจัดเลยพี่จะได้ดูว่ามันขึ้นเร็ว
ขนาดไหน
อ่าใช่
ขนาดไหนแล้วก็เปรียบ
ใช่ใช่โอเคเลย
ใช่
เทียบกับเนื้อน่องด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็ ไปหาเนื้อน่องมาโยนเนี่ย
อ่าได้ได้
เนื้อน่อง เนื้อน่องมัน
โยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งไปเลยลงน้
เนื้อน่องมันสี่เท่าไงนี่ห้าเท่า
โยนทิ้งไปเลย
ำโยนลงน้ำไปเลย
ตัวเมียพี่ หนูจะเลือกตัวเมียให้มันกินอาหารพิเศษ
นะ
โอเคนะ
ทำไมทำไมต้องกดขี่เพศผู้ด้วย
พี่
ใช่
พอหนูเป็นเพศเมียไง <laughs> หนูก็อยากให้เพศเมียได้สิ่งที่ดีที่สุด
เจ๊เป็นตัวเมียเหรอ
ใช่ เป็นตัวเมีย ไม่รู้เหรอ
<laughs>
<laughs>
เกิดเป็นเพศผู้นี่น่าสงสารจริง
กินไวๆ จะได้โตไวๆ
ให้ผมเอาถังไปสักกี่พันถังดีครับ <laughs>
กินไปเยอะๆเลย
ถังจริงๆสี่ร้อยก็น่าจะน่าจะอยู่นะแต่ก็ไม่แน่นะเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้เพิ่งเห็นความหิวมันห้าพันเลยเหรอ
ใช่
ใช่
มันก็เลยแบบ
โอ้แต่โอ้แสดงว่าจับนานมาก
ค่าหิวสังเกตแล้วลองแล้วมันจะพอดีเป๊ะเลยถ้าสมมติรอรอมันหิวจัดๆแล้วเราใส่เนื้อลงไปทั้งหมดมันจะกินรวดเดียวแล้วแทค่า
อือฮึ อืม
taming กับค่าหิวจะเต็มพอดี
มันจะขึ้นอ๋อ
อ๋อ
อ่าทดลองละทดลองกับทีเล็กมา
อ้าว
จัดไปหมอกเข้า
ลง
หมอกเข้าโอ้โหขาวมากพูดเลยในถ้ำเนี่ย
ผมเอายาเขียวมาพันหนึ่งครับ
อย่างไอยาเนี้ยมันจะกินเมื่อหิวถึงแปดสิบถ้าเป็นเนื้อน่องหรือพวกเนื้อธรรมดามันจะแค่ห้าสิบก็กินใช่ไหม
อืม อือฮึ
อันนี้แปดสิบมันถึงจะกิน
หมอกลงมองไม่เห็นครับ
ใช่หมอกลงมากอะหนักมาก
โอ้ย
โคตรจะมืดอะพี่
ใต้น้ำนี่มันมีอะไรงงครับ
แล้วเรางงครับว่าทางเขาทำมันอยู่ไหน
ต้องคลำทางเข้าไปแล้วนะ
ใช่ต้องคลำ
คลำคำรูปรูปคลึงคลึง
เฮ้ยคึงๆไม่ใช่แล้ว
นั่นแหละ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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อะไรจิม
<laughs>
มุกอะไรเล่นอยู่คนเดียวบ้าปะเนี่ย
<laughs>
รู้ว่าเจ๊คิดน่ะโอ้โห
คิดอะไรวะไม่มีหรอก
ไม่แน่
ไม่มีจริงๆพูดเลยว่าผมใสๆนะครับ
ไม่มีหรอก นะ ใส่ๆด้วยนะ
โอ้โหมัน
ใช่ ผมมันมันมันมืดมากอะพี่
อันนี้มันหมอกหรือมัน มันหมอกมันไดไอซ์วะ
พี่แล้วไหนทางเข้าอะหนูงงแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่
<laughs> คือแบบ
พี่พี่พี่
ไม่เหรอ
พี่หนูจะหายใจไม่ออกเลยพี่อ๋อนี่ทางเข้าโอเค
มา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 เดี๋ยวไปรับ
พับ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 
ผมนี่ ผมนี่อย่างเซียนอ่ะลงไปแบบ
พับ
แค่แค่รับนะไม่ไม่อุ้มนะ
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วได้แค่สามน่องเองอะ
อุ้ยพี่มันสว่างมากหนูมองไม่เห็นเลยอะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่มันหนูไม่รู้ตอนนี้หนูจมน้ำแน่ๆเดี๋ยวหนูต้องจมน้ำตายแน่ๆเลยพี่หนูหนูคาดว่ามันจะเป็นแบบนั้นพี่หนูหนูไม่ไหวแล้วพี่มันสว่างมากหนูมองไม่เห็นพี่เลยพี่
กด spacebar ค้างไว้ มานี่มานี่ นั่นแหละนั่นแหละไปข้างหน้า
ไหนเสื้อเขียววะ
เออ ไปไปขี่นี่ดิไปขี่ขี่ตัวโลมาไว้ก่อนดิลอยลอยขึ้นมาข้างบนอ่ะ
ไม่ชื่อครับ
โอ้โหพี่หนูแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนี่มันใช่หมอกจริงใช่ไหม
แต่มี มันคือหมอกครับ
มันรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนใช้ยาอะไรสักอย่างแล้วขาววิ้
นี่มัน
เหมือน
งอะไรเงี้ย
คือหมอก
แบบกำลังเบลอร์อะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้โห
หมอกแน่นอน
เออ
อืม
ขาวเกินไปไหมเนี่ยโอ้โห
แสบตา เออ
มองไม่เห็นเลย
ตู้เย็นอยู่ตรงไหนครับเนี่ย <laughs> ผมงง
<laughs>
<laughs> พี่ต้องใช้สองมือคลำคลำดูแล้วล่ะค่ะพี่นี่ไงตู้เย็นพี่นี่ตรงที่หนูยืนอยู่
แล้วใครเขาเอาขี้มาใส่เนี่ยนี่
นี่ที่หนูยืนอยู่เออนี่แหละตู้เย็น
โอเคโอเค เยี่ยมยอดมาก
หนูยังพอเห็นเป็นลางๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะตอนที่ให้อาหารนะคะคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ไงนี่ไงเน็ตขวัญไง
<laughs> คิดถึงนิคาซิโอกับน้องมิสุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพีซีโอมันใกล้ตื่นยังวะ
นิคาซิโอ
เอออาจจะใกล้ตื่นแล้วพี่พี่ลงไปดูข้างล่างดูพี่
กับมิสุ
มันมันประมาณครึ่งหลอดแล้วที่ผมลงไปอะพี่ตอนนี้ผมกำลังเอาทีเล็กออกมาเก็บเนื้อน่องให้ครับพี่
ใช่ใช่
เนี่ยเดินมาแบบว่าเดินแบบโอ้โหช้ามากเลย
คนเราไงหนีความผิดไง
อืม
คนเราไง
เฮ้ยไอ้นี่มัน
ทำตายก็ไม่พูดไง งี้ไง โอ้โฮ
<laughs>
หนีความผิดแบบชัดๆอะ โอ้โฮ จระเข้ผู้เชี่ยวชาญ
ดิโลพูดผิด
ในการลงน้ำ สนใจฉันไหมจ๊ะ <laughs> ฟันแหลม ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
มันแหลม
ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก ตัวใหญ่จุงเบยอะ
การออกเสียงรอรอเรือนะ
อ้าอ้า
ระวังนะมัน
จิ้มตูด จิ้มตูด อ้า อ้า เอ๊
คือคือถ้าคือถ้ากู
เอา
ฆ่าได้แล้ว
ถ้าบอก กูไม่เห็นภาพนี่แบบว่า
ฮะ
คือ
ฟังจากเสียงนี่คือเฮียอะไรวะเนี่ย
คือ คือ
เดี๋ยวก็ร้องกล้ากล้าอยู่
ไม่ได้ร้องกา หนูร้องอ้าอ้า
อ๋อ
คือ
ก็พยายามปรับให้มันดูดีขึ้นไง
นั่งฟังแล้วให้ฮา
อ๋อ <sighs> อิจฉาคนมีคู่อ่ะ ดูดิ ขนาดหลับอ่ะ ยังจับมือกันเลยอ่ะ เซ็ง
อ่าครับตอนนี้มันก็หิวพอสมควรแล้วนะครับก็ค่าหิวเหลือประมาณพันหกนะครับเราก็จะลองอาหารใหม่นะครับคิบเบิลนะครับผมดูว่าห้าเท่ามันขึ้นไวยังไงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว
จัดเบยจัดเบย
จัดเบย
อัดอัดพร้อมอัดพร้อมเนื้อนะเล็ก
ใช่
อ่าฮะปวด
โอ้
ปวด
โอ้โฮ
เนาะ
โอ้ห้าเท่า
ห้าเท่า
แจ่มมาก
ดูซิมันขึ้นยังไง
อ๋อโอ้โ
ดูดิ
โอ้
ฮ
ดูดิ
เฮ้ยมันขึ้นงี้เลยโอ้โห
ขึ้นไวมาก
สุดยอดอ่ะ
คือแบบ
ใช
ไวมาก
ถ้ายี่สิบอันนี่
่
นี่โตเต็มที่เลยเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้
เต็มไหม เต็มไหม จะเต็มหรือเปล่า?
น่าจะได้น่าจะได้เต็มแหละ
ถ้าให้ทีเดียวเต็มนะเอ้ย
มันต้องกินธรรมดาอีก
เด็กน่ารัก
วันหนึ่งพี่
เหลือ
หนูรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก
แต่ว่าโหเกือบเกือบจับได้เลยอ่ะแบบเนี้ย
อู้
อ้าว
จิ้มตาย
อ้าว
<laughs>
เวรกรรม
เอาจิมโดนอะไรอ่ะ
หายใจไม่ออกอะสิ
ไหนได้ไม่เอาตาย
ผมตัวผมพุ่งขึ้นแบบปู้ขึ้นไปเลย
เธอตายตรงไหนอะ?
อืมด้านบนนะเมื่อกี้ตรงปลาโลมาเลยผมพุ่งขึ้นเต็มที่เลยแล้วตัวแบบลอยแบบปู้ขึ้นไปเลยนะ
อือฮึ โอ๊ย ขึ้น โอ้โฮ ใกล้เต็มแล้วอะ
ใช่เพราะมันหิวจัดไง
ใช่หิวจัด
อ๋อ
มันก็กินจนเต็มแหละ เนี่ยแต่เนื้อมันเพิ่มขึ้นช้ามากเลยนะเสียดายเนื้อน่องไม่ทันให้อีกตัวหนึ่ง
เออ ๆใช่ๆ ๆ
เมื่อกี้ไปฆ่าเนสซี่มาได้เนื้อน่องมาหลายอัน
อ๋อ
แต่จำเลยเดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่เดี๋ยวค่อยหาใหม่พี่
ได้ ๆ ๆอ๋อสุดยอดอะ
น่าน่าจะ เกือบจับได้เลยอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่ๆ ๆ
ใช่ก็ทีหลังต้องแบบประมาณสักถ้ายี่สิบห้านะแน่นอนแน่
น่าจะได้เลยเนาะอืม
ยี่สิบห้าได้เลย
เฮ้ยแต่หนูว่าได้เลยนะ หนูว่าน่าจะได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่าอันนี้มันกิน
มันยังกินเรื่อย ๆอยู่เลยอะ
ใช่มันยังมันหิวหิวจัดไงก็เลย
อืม เฮ้ย ได้ ๆ ๆ ดิ ได้ ๆ ๆ ๆ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหลือกินได้อีกชิ้นเดียวตอนเนี้ย
ได้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ทำไมหนูเลือดลดอ่ะ
ถ้ามีเนื้อน่องอะได้อยู่
อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
หนาวเหรอ เฮ้ยอย่าพึ่งฉันอยากเห็นหน้ามันก่อน
ใช่หนาวหนาว
อย่าอย่าพึ่ง ตื่นตื่น
ยังยัง ยัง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 รีบมาหายใจรีบมาหายใจก่อนเร็ว
ได้ยัง พี่ถ้ามันหนูมาปุ๊บมันตื่นนะ
มันมันเพิ่งกิน มันเพิ่งกินมันเพิ่งกิน
อย่าพึ่งนะ
มันเพิ่งกินเมื่อกี้นี่เอง
กินก่อนกินก่อน
ยัง
หิว
เก้าเก้า
โอ้
หิวหิว
เก้าอยู่
อีกนานอีกนาน
อีกนานเนาะ
อืมเพิ่งกิน
อยู่มาสักเกือบ <laughs> น่าจะสิบกว่าวินู่นแหละ
โอเค โอเค เดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ
สิบกว่าวินี่มันสิบกว่าวินี่มันเงิน
นานตรงไหน
สิบห้าวินู่นโต
เออ นาทีนู่นมั้ง
เฟือ เออหลายอยู่
นาทีนู่นแหละ
เดี๋ยวผมต้องไปกู้ซากศพอีกนะ ตอนนี้ผมมาเอา achievement จับ
<chuckles>
โอ้ยน้องขวานอีกนานประมาณสัก
หนาวมาก
อีกนานเลยเหรอ
ครึ่งนาที สามสิบสามสิบวิ
ประมาณนั้นเออประมาณนั้นสัก
อ๋อ ยังไม่ตื่นเนาะ
กำลังจะตื่นละตอนเนี้ยรีบลงไปเลย
เดี๋ยวไม่ไหวว่ะพี่ มีอะไรเพิ่มเลือดไหม
ไม่มีอ่ะเลือดจะ
ใช่จะจะตายเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย ตายดีกว่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปรอมันตื่นนะครับมันจะตื่นแล้วตื่นแล้วมันจะตื่นแล้ว
เดี๋ยวอย่าพึ่งพี่ใจเย็น หนูอยากเห็นหน้ามัน
มันตื่นแล้ว
อ้า
ตื้อ
เย
เรียบร้
ตื่นแล้
้
อย
ว
อ๋อผมจะตั้งชื่อให้มันว่าจิมมี่นะครับ
แอะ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 เย้
<laughs>
ตัวนี้จะใส่เนื้อธรรมดานะคะ กับเนื้อน่องนั่นเอง โอเคพี่ จัด
จัดแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ความหิวก็
ฟึบ
โอ้โห พี่ใส่ยังไงของพี่วะเนี่ย
โอ้แล้วดูเนื้อแบบเยอะมาก
กดไอ้นี่ไงทานเปอร์ออไง
<chuckles> โอ้โห
อ่าใช่ครับเพื่อ
ดีมากพี่
เพื่อความเร็วนะครับก็ต้อง
เดี๋ยวมันขึ้นนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ขึ้นเยอะอยู่ครับ แต่ไม่เท่าอันละอันตะกี้เนี่ยฮะ
ไม่เท่าหรอก
อันตะกี้ที่
อันนู้นแบบเยอะมาก
ตะกี้แบบหนึ่งอันนี่แบบวูบ วูบ
โอ้
<laughs>
ก็ขึ้นอยู่นะ
เยอะอยู่ครับตอนนี้
อืม โอ้โห
อ่า
กินกิน หนูว่าก็เต็มพอดีอ่ะ เชื่อ ถ้าเราเต็มพอดีนะ
ไม่หรอกไม่หรอก
อาจจะ
เนื้อน่องมันไม่เยอะอะ เพราะเนื้อธรรมดามันขึ้นทีละนิดทีละนิดอะ
หมดแล้วนี่นะพี่
อุ้ยแต่มันแต่มันแต่มันหิวเยอะอยู่นะ
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้ว เออ หมดแล้ว
หิวสองพันแล้วตอนนี้
ก็
ใช่ อืมก็เรื่อยๆแหละ
เราเรา เราจะออกละเพราะนั้นเราต้อง
<chuckles>
<laughs>
หายใจแป๊บ
เดี๋ยวผมไปหาเนื้อเผื่อๆด้วย
เออ เผื่อๆมันดีกว่า
ดีนะครับ ดีดีหาแล้ว
ดูเหมือนจะไม่พอ
ได้สักอันสองอันก็มาหย่อนหย่อนเลย
ก็ ก็ให้ดูความแตกต่างนะครับระหว่างเนื้อน่องนะครับกับ
ใช่
อ่า
กับอาหารเม็ด
ยา ใช่
<chuckles>
<laughs> อาหารหมา
อืม
เอ้าชนแมปชนขอบแมป
โอเคทีนี้เราก็
ได้เลย
ว่างๆเราก็ขุดน้ำมันเล่นนะครับ กับเก็บมุกนะครับ
<chuckles>
พอดีกลับบ้านบ้านก็ได้เยอะเลย แจ่ม
งัว
แจ่มแมว แหลมไก่
เหลือ เหลือความหิวอีกพัน พันสาม
ก็
ก็เกือบเต็มแหละ แต่ยังไม่เต็ม
อืม แต่ตัวนี้มันหิวจัดกว่าตัวเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่หิวจัดกว่า เพราะว่าอันนี้เก้าร้อยอืม
ตัวเมื่อกี้พันพันหก
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ประมาณกี่น่องครับ
อืมเยอะเหมือนกันนะ
โอ้
จากที่หนูดูอะ
อย่างนี้นี่กินน่องอีกสักสามชิ้นก็น่าจะ
ใช่น่าจะตื่นแล้ว
นะ
โอ้มันก็ยังคงกินต่อเนื่องอยู่เลยนะครับเนี่ย
อือฮึ ยังหิวอยู่ไง
จัดจริงๆไอ้ตัวนี้โอ้ยกินอีกแค่สักสองน่องก็ตื่นแล้วล่ะ
เออ หนูว่าจะตื่นแล้ว ตื่นเปล่าเนี่ย
อ้าวผมมาสักไกลเลย
ประมาณประมาณสามชิ้นเนื้อธรรมดา
ตื่นเปล่าเนี่ย ตื่นเปล่านี่
คือมัน
ไม่ทันตื่นครับไม่ทันตื่น
อ๋อไม่ทันตื่นเนาะ
ยัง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 ต้องดีแล้ว
ประมาณอีกประมาณ
อิ่มแล้ว
รอ
สอง
ใช่เปล่าอิ่มแล้วใช่
ไม่มันรอมันรอจิมมี่สองอยู่ครับ
อือฮึ
<laughs>
สามชิ้นเราจะทำสวนสัตว์เนสซี่หรือเปล่าเนี่ย
เลี้ยงไว้
ใช่ เยอะมาก จับไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ยคะ
<laughs>
ทีเดียวให้คุ้มใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ้าวเจ้าเนสซี่ที่นี่มันหายไปไหนแล้วนี่นะ
อย่างนี้แหละ มี มีหลายคนย่อมดีกว่าคนเดียวนะครับ
จริงค่ะ
อืม
ทำไมจิมมี่ตั้งชื่อเป็นจิมมี่อะ ไม่โอเคอะ ขวัญไม่โอเคอะ
อะไรนะอะไรนะ
ขวัญไม่โอเคอะ เดี๋ยวขวัญจะตั้งชื่อใหม่ให้นะ เนาะ เนสซี่เนาะ ให้มันเป็นชื่อที่แบบว่าคล้องจองกัน เพราะ สอง ตัวนี้เป็นผัวเมียกัน
ดูดิเขาเอาความคิดเขาคนเดียวเลยอะพี่
อะไร มันคือเรื่องจริงเปล่าวะ อย่า อย่าขอร้องอย่า
ก็ ก็ตัวหนึ่งจิมตัวหนึ่งมี่ไงเจ๊
ไม่ ไม่เอา แล้วทำไมต้องชื่อจิมด้วยล่ะ
ของจองกัน
ไม่เอาจิม
ของจองกันไง
จิมกาก ไม่เอาอะ
<laughs>
เออจิมกากก็ได้เอาของจองกันก็ได้
ไม่เอาจิมกาก
เอา
จะเอาชื่ออื่น เดี๋ยวตั้งเอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิง
โอ้ยถ้า
เข้าใจเปล่า
ถ้าเป็นชื่อนั้นเนี่ยขอขอให้ไปด้วยกันทั้งคู่นะ
<laughs>
จะได้ครบเซต
<laughs> ใกล้ตื่นแล้ว ใกล้ เฮ้ย ฉันจะหายใจ ฉันจะหายใจไม่ออก เธอรีบกินหน่อยสิ เร็ว ๆ รีบตื่น
กดปั๊มยาเลย
เฮ้ย ใกล้ยัง ปั๊มให้หน่อย จะหายใจไม่ออกแล้ว
โอ้
ตื่นสิ
มาเลยคือกึก
โอมะลึกกึกกึ๋ย
โอ้
เย
เอ้
โอ้ยูทิมมิ่ง
้ไม่ได้
ย
ครับตัวนี้ก็ชื่อมี่
อะไม่ได้
แสดงว่าได้แล้ว
นะฮะ ตัวนี้ก็ชื่อมี่
นี่วันนี้ชื่อนี้เลยนี่นี่นี่
ไม่ได้แสดงว่าได้แล้ว ไม่
ชื่ออะไรครับมางั้นตัวหนึ่งให้ผู้หญิงตั้งตัวหนึ่งผู้ชายตั้งครับสามคนตั้ง
อุ๊ ย ตัวผู้หญิงอะหนูตั้ง
ดีทรีเอ็กซ์
จิมมี่อะเอาทิ้งไป
โอ้ทีนี้เราก็ต้องทำที่ขี่ให้มันเนี่ยครับสองตัว <laughs> ใช้อะไรเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะ เย้ ๆ ๆ ภารกิจสำเร็จนะคะ สำหรับการจับเนสซี่นะคะ เราได้มาถึง
เย
สอง ตัวกัน้เลยทีเดียว ตอนแรกกะว่าจับตัวเดียวนะ <chuckles>
อ่าอันนี้
ได้มาสองตัวเลย
อ่า
ก็ประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์นะครับผมมามามาให้ไข่มา
ใช่
ก็อย่าเพิ่งกินไปซะละครับก็
<chuckles>
<laughs> เรากินเนื้อธรรมดาก็ได้เนาะ
เย้
เป็นไงครับตัวนี้ก็จะชื่อเป็น ดี ทรี เอ็กซ์ ใหญ่แล้วก็ไม่มีชื่อนะฮะโอ้โห สุดยอดเลยครับเป็นชื่อที่ create สุดยอดเลยเอ้าผู้หญิง
แล้ว ชื่อเขาอะ ชื่อเขาให้ใส่ตัวผู้หญิงเหรอ?
ก็ก็ก็แล้วแต่เจ๊อะแล้วแต่
เฮ้ยตัวนี้แม่ง
ทำไมอะ
ตัวนี้แม่งโคตรมั่วเลยเนอะ สามคนน่ะ
เออ
ก็ไม่ได้อะพี่ผู้หญิงเขาเป็นเพศที่แบบนะเขาอยาก
ทำไมไม่ตั้งให้มันชื่อคล้องจองกันน่ะ
เอ้า
<giggles> ก็มันเป็นผัวเมียกันน่ะ
โอ้โหแต่ละคน
ชื่อมันยาวอ่ะ
มันต้องคล้องจองกันด้วยเหรอ
มันต้องคล้องจองดิ
โอ้ เอาเลยครับตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ
เจ๊ไม่คูลเลยอ่ะ
โอ
ผมขี่ได้ก็โอเคแล้ว
้
อ่าใช่
โอ้
เอางี้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าน้องขวัญน้องขวัญมีแฟนใหม่ก็ต้องให้ให้แฟนเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเนี่ย
โห
แฟนก็จะ
ใช่
ข่วงครับนาย
ข่วงบ้าอะไร อีคิม
<laughs>
อีกาก
นายข่วงเนี่ย
ข่วงมาก
เอ้า
ห่วงขวัญ
นี่ของจอง
เวลาแต่งงานเนี่ยห่วงขวัญเนี่ย <laughs> การแต่งงานร่อ่น
ไม่ ไม
ฝันหรือดีกับข่วงหรือดีนะฮะ <laughs> ฝันดีกับข่วงหรือดี
โอ้ยอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร คันคอเหรอ
<laughs>
โอเคโอเคตามสบายเถอะชื่ออะไรก็ชื่อนั้นน่ะเอาไปเถอะ
อ่ะปืนใครปืนใครหน้าไม้ใคร เก็บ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 
ตั้งก็ได้
เราจะต้องกลับบ้านไปเตรียมตัวลงดันกันแล้ว
งอน
เอางั้น
ใช่ อะลงดันด้วยเหรอเย้ตอนนี้นะคะเราก็สามารถจับเนสซี่ได้แล้วนะคะซึ่งจับมาได้ทั้งหมดสองตัวนั่นเองนะคะโหก็ต้องขอบคุณทั้งพี่เล็กพี่ใหญ่และก็น้องจิมมี่ด้วยนะคะที่มาช่วยกันจับในวันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ภารกิจของเราสำเร็จนะคะตอนหน้านะคะอยากพี่ขวัญจับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ